สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูเอลีจะพาเพื่อนๆมาแอว กาดบะป้าว ดีไหมลูก อืมเนี่ยทรงตัวดีมากเลยนะ <laughs> ทรงตัวดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปแอวกาดบะป้าวกันนะ แต่ตอนนี้เรามาตอน เรามาตอนเขาปิดกันแล้วนะครับ เราคงไม่ได้กินอะไรนะ แต่เราก็มาดู ดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวหนูเอลินจะพาเพื่อนเดินเข้าไปข้างในนะครับ แล้วเราเดินเข้ามานะ มีจุดล้างเจลล้างมือด้วยนะ แต่ตอนนี้เขาปิดละ มีพี่มาขายมะพร้าวด้วย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ก็เป็นวันอังคาร คนก็เที่ยวก็น้อยหน่อย เพราะมันเป็นตอนเย็นแล้ว ถ้ามันเป็นตอนกลางวันเนี่ย คนคงเยอะนะ เดี๋ยวเราพาหนูเอลิน โอ้เหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อยคุณเดี๋ยวเราพาหนูเอลินเดินเข้าไป ตรงต้นมะพร้าวนะครับ เราก็ต้องระวังหน่วยมะพร้าว หน่วยมะพร้าวตกใส่ศีรษะด้วยนะ ถ้าตกใส่ศีรษะแล้วมันก็จะเจ็บนะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะ พ่อเอาคางกันลูกไว้ละ ถ้ามันตกมันก็ตกใส่หัวพ่อกันนะลูกเนาะ อันนี้เราก็เดินลัดท้องร่องมานะครับ ท้องร่องนี่ก็เป็นต้นมะพร้าวนะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูภาพเหตุการณ์นะ ก็เหมือนในเพจที่เขาโฆษณากันนะครับ ความสวยงามก็ไม่ต่างจากในเพจเท่าไหร่นะครับ สวนมะพร้าวนี่ประมาณสองไร่นะ สองถึงสามไร่นะครับ กว้างมากเลยนะครับ น้ำก็จะเป็นตะไคร่เขียวสวยงาม ระวังตกไปนะครับ ถ้าตกไปนี่ขึ้นมานี่เขียวทั้งตัวนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ เราก็บรรยายไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ไพเราะเพราะว่าใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากแมสด้วยนะครับ เราเดินเข้ามาครึ่งแล้วนะ เราจอดรถด้านนอกนู่นนะครับ แล้วเราเดินเข้ามา นี่ก็ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวนับ หลายร้อยต้นนะครับ เรามานั่งนับดูแถวหนึ่งนี่ก็น่าจะยี่สิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่สิบต้นสิบต้น แถวหนึ่งได้ประมาณสามสิบต้น ก็มีหลายสิบแถวนะ เราก็จะมาทดสอบความสามารถของเราแล้วว่าเราจะทรงตัวได้ไหมนะ โอ้โห คือไม้เขาเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับ ไม้ที่เขาทำเนี่ยก็แข็งแรงมากเลย อีกสักแต่ปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนทุกปีเพราะไม้มันจะพัว <laughs> ใช้หัวยัง อู้ไปอู้มาถ้าจะปีจมูกจะลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องผ่านไปอีกหลายด่านนะลูกกว่าเราจะไปถึงอาหารการกินตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารการกินสักอย่างหนึ่งกลับบ้านติดไม้ติดมือไปฝากแม่จอยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกหลายท้องร่องอยู่นะ แล้วก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังระวังโทรศัพท์มือถือเราร่วงด้วยนะ ถ้าร่วงไปนี่งมยากมากเลยเพราะมันมีเขียวๆด้วยนะครับ เขาจะมีให้เราซื้อของซื้ออาหารเนี่ย แล้วก็มานั่งตามแตะ นั่งกินตามแตะตรงนี้นะ อันนี้เหมือนมันจะเดินยากหน่อยเพราะมันมี เราไม่ข้ามตรงนี้ดีกว่านะลูกนะ เดี๋ยวพ่อว่าเราไม่ข้ามแล้วเราเตียวตรงนู้นดีกว่า เราเดินไปทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวเอาลูกตก เออ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ถ้าข้ามตรงนี้ก็จะเป็น แตะ แข็งแรง อ๋อ มันก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ มันก็ยวบๆนะ แต่มันก็กว้าง เดี๋ยวเราเดินตรงนู้นต่อ ขายดิบขายดี กาดบะป้าว อันนี้เป็นอันตะกี้ที่เรา จะข้ามนะ เดินไป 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 <coughs> เราบันทึกหรือยังเนี่ย เออ เราบันทึกแล้ว นึกว่าเราลืมบันทึก อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะเอาอะไรกลับบ้านดีนะ <coughs> อึ๊บ โอ้โห อันนี้เหมือนใน แถวภาคกลางเลยที่มันเป็นสะพานข้ามคลองนะครับ มันก็จะขึ้นเนินขึ้นสูงหน่อย เหนื่อยจริงๆ อาหารที่หนูจะกินได้ก็ไม่มีแล้วนะ มีแต่อาหารผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่พี่ทักหนูนะ
กินข้าวไหมคะคนสวย
หนูกินไม่ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มให้พี่หน่อย เฮ้ <laughs> ยิ้มฉวยเงี้ยวนะ เดี๋ยวเราก็ชวนแม่จอยมาเที่ยวนะลูกนะ มีอาหารเยอะแยะเลยเนี่ย ผัดหมี่แม่จอยชอบเลยเนี่ย ผัดหมี่แม่ผัดหมี่ไปฝากแม่จอยไหม ผัดหมี่กระเฉด แม่แกมักกระเฉดหรือเปล่า เอาผัดหมี่กระเฉดเนี่ยครับ ใส่กล่องนะครับ เราจะกินผัดหมี่กระเฉดกันนะหนู ผัดหมี่กระเฉด แม่จอยชอบกินกุ้งหรือเปล่า แม่จอยไม่ชอบกินกุ้ง เดี๋ยวพ่อกินเองนะ
มีกระเฉดอะไรดีครับ
อะไรนะครับ
มีกระเฉดอะไรดีฮะปูนะฮะ
เอาปูก็ได้
ครับ
แม่จอย แม่แกไม่กินกุ้ง
กุ้งหมดพอดีครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปฝากแม่จอยนะ เอาปูไปฝากแม่จอย แม่จอยคงชอบนะ เดี๋ยวเราไปเดินไปตรงนู้นกันนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา อ้าว เจ๊หน่องซีฟู้ดอัมพวา นี่ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว โอเค เราก็เดินมาจนเหนื่อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็นั่ง เราก็ยืนรออาหารให้แม่จอยนะ หนูง่วงหรือเปล่า โอเคนะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวตามรอยเอลีน เราตามรอยเขามาเนาะ ก็เขาก็ต้องตามรอยเอลีนต่อเนาะ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หนูง่วงอ่ะลูก